ขอจริงจังแป๊บนึงนะฮะ นี่มันใกล้แล้ว ใกล้จะจบซีรีส์นี้ได้แล้ว ฮึบอย่าบอกนะว่ามันจะง่ายได้ขนาดนี้ เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ในที่สุด ความฝัน4 part ของเรา ฮึบ ฮึบ หลบท่าไหนดีวะ เฮ้ย อย่าล่วงนะหมีน้อย ทุกคน ผมได้ที่1แล้วครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม sokilllno นะครับ อยู่กับเกม Stumble Guys part ที่ 4 นะครับผม วันนี้หมีตัวนี้จะเข้าที่1ได้หรือไม่ ไปดูกันในเกมเลยครับจ๋า มาแล้วครับผม เข้ามาสู่ด่านแรกนะครับ Jungle Roll นะฮะ ด่านที่คุ้นเคย จะบอกว่าผมไปซุ่มซ้อมเล่นหลังไมค์มาเยอะมากครับ จน skill สายฟ้าผมนี่กลายเป็นขั้นที่2แล้ว ความแรงมันก็จะแรงขึ้นเยอะครับ โดนก็จะโดนหมู่ขึ้น เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะฮะ ปาบเขาให้ นี่ ผมแม่นกันไหมบอกแล้ว ทุกคน มันต้องมีการพัฒนา ใช้บ่อยๆก็ไม่ดีครับ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะขนาดนั้นอุ้ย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 มีคนเขาใช้ skill อะไรอ่ะ เฮ้ย แปลกเลย แปลกเลย งงเลย เมื่อกี้เดินเพี้ยนไปเลยฮะ แต่ก็ยังเอาเราไม่ลงครับผม หมีตัวนี้เขาจะเข้าเส้นชัยได้หรือไม่วันนี้ จะเข้าได้ที่เท่าไหร่ ก่อนเข้าเส้นชัย ยิงกันวิธี โดนไหมนะ เหมือนจะไม่โดน โอเคครับ ผู้คนกำลังเข้ามากันใหญ่แล้ว รู้สึกจะเข้ากันไวนั่น ถ้าจะมีแต่คนเก่งๆนะครับผม นั่นๆๆมีคนจะเข้าเส้นชัยแล้ว ไปดูผู้ชนะหน่อยสิ จะเป็นใคร ระหว่างหมาจิ้งจอกกับนายพรานล่าสัตว์ เฮ้ยเขามีเทียนอยู่บนหัวด้วย เฮ้ย ไม่ใช่นายพรานแล้วแหละ แปลกๆฮะ เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ เอาเดี๋ยวไปพบกันในด่านต่อไปครับผม ด่านที่2ครับผม Super Slide ได้เล่นน้ำมันอีกแล้ว ว้าว ดูสิครับว่ายังไง เราก็ไป เอ้ย ทำไมมันเคยรอดได้ล่ะ แล้วทำไมครั้งนี้โดนล่ะครับ เย้เลยทุกคน ฮึบ เราโดดข้ามเลย ต้องเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะจ้า ด่านนี้รู้สึกใช้ skill ไม่ค่อยดี เราต้องทำเวลา เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมโดดไปฝั่งนู้นยังไง ชู มันไม่ถึง ถ้าเรามาเร็วๆแรงๆเนี่ย มันเคยพุ่งได้นะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ก็นะอย่าหาทำเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำวนนี่มันวนแรงเหลือเกิน ควรโดดข้าม เอาละฮะเอาละฮะมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วหรือเปล่า โดนเบรกกันทั้งนั้น ไม่โดดก็รอดแล้ว อะไรกันครับนี่อะไรกันครับนี่อุปสรรคผมจะเยอะไปไหนตกรอบไปซะ โอเค ตามนั้นแหละฮะ ไปโดดพลาดไม่ได้โดดพลาดดิไปลองโดดไอ้ตรงนั้นดู ช้าไปจึ๊กหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่ ในรอบที่2กับด่านที่1เดี๋ยวไปเจอในเกมนะครับ มาครับผมรอบที่2กับด่านที่1 Jungle Roll อีกแล้ว เหตุการณ์ก็คุ้นๆเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้หมีสีทองตัวนี้วิ่งเข้าเส้นชัยด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปไม่หยุดยั้งวิ่งตุ๊ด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 ไป มาส่งดีครับผม ตอนนี้วิ่งนำฉิวมาเลยวิ่งมาคนที่1เรียบร้อยครับ ติดครับต้องรอด่านมันหมุนมาเรื่อยๆ ไปครับผมไปครับผม มาแล้ว วิ่งก่อกวนโดนหรือเปล่าเหมือนจะไม่โดนอะไรเลย แล้วก็ตกเป็นที่2ต้องดูหน้าไว้ฮะใครวิ่งเข้าเส้นชัยเร็วๆ เราจะต้องดักทางเขา อันตราย น่ารักเหมือนกันนะนี่คุณกระต่าย ไหนดูใครน่าสนใจบ้างนี่หมีแพนด้าในป่าใหญ่ วิ่งจับเอาจับเอาตุ๊ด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  เร็วครับคุณหมี หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้า โอ้เมื่อก่อนหมีแพนด้าดังตอนนี้กลายเป็นฮิปโป มาหมูแดงหมูแดงหมูแดงตุ๊ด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  เอานอกจากหมีมี กิ้งกือไอ้ตะขาบเอ้ยกิ้งกาเอ้ยก็อดซิลล่าครับผม อ้าวออกไปแล้ว อ้าวอ๋อเขาใช้ skill หายตัว เท่เว้ยตัวสีเขียวแล้ววิ่งเป็นเงินด้วยนะ เดี๋ยวไปเจอในเกมต่อไปเลยจ้ะ พับกบเอ้ยพบกับด่านที่2และรอบที่2ของผม ไม่ใช่ด่านอะไรอ่านไม่ทัน ลืมไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิมครับใจเย็นๆเราเคยผ่านมาหม และด่านพวกนี้ เพราะฉะนั้น สบายสบายหาย นะเป็นไงฝีมือเรานี่ใช่ย่อยไหมเนี่ยคุณกระต่ายสุดโหดมาอีกแล้ว กระต่ายเนี่ยต้องระวังไว้ ไปเราแยกทางกันเลยนะเพื่อนเราไม่ไว้ใจเอ้ยชิบหาย ขอโทษครับพูดคำหยาบไปนิดนึง อะไรหายสักอย่างไอชิปที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับหาย เฮ้ยเราเคยมีประสบการณ์อุ้ยเป็นไงไอหมีสีทองตัวนี้ก็ใช่ย่อยไอ้นี่ ก่อนเข้าเส้นชัยอ้าวโอ้โหไม่มีใครมาเราเข้ากันเลยก็ได้ อ๋อมาดูพี่หมีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณกระต่ายตัวนี้นะหมีผมยังอยู่เดี๋ยวกระต่ายน่าจะเข้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูหมี นี่คุณกระต่ายตัวนี้นี่ตอนแรกวิ่งมาสูสีกันเลยตอนนี้เขา ติดอุปสรรคหลายอย่างนะฮะเขาจะพ้นตรงนี้ได้หรือไม่โอ้โหแบบเฉียดฉิวเอาโดนก่อน <laughs> เอามีคนเข้ามาก่อนเว้ย ตัวอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก ไหนพี่หมีผมอยู่ไหนหมีแพนด้าหมาแพนดี้ เฮ้ยนี่ คุณหมีแพนด้าว่าไงดีครับจะเข้าเส้นชัยทันไหม ประมาณ3คน3คนสุดท้าย ใจเย็นใจร่มๆเอา <laughs> มาดีแต่โดดลงบ่อทั้งนั้น ทรงเขาดีนะตอนแรกว่าหมดหวังกับคุณหมีแล้วด้วยดูสภาพ ดูสภาพเขาสิครับ <laughs> ทุกคนยังรอหมีแพนด้าตัวนี้อยู่ <laughs> เขากระโดดลงบ่ออีกแล้ว เอาละฮะใครจะเข้าเส้นชัยครับดูไม่ออกเลยจริงๆนักมายากลเข้าไปคนแล้วครับ ผู้เหลือรอดคนสุดท้ายก็คือหนุ่มหมวกเขียวเสื้อธรรมดาหมีแพนด้าผมมุสาเชียร์ตกรอบมาแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันในด่านต่อไปเลยจ้ะรอบสุดท้าย และแล้วด่านสุดท้ายก็มาถึงผู้ที่เข้าเส้นชัยได้ที่หนึ่งก็คือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว จะเป็นผมหรือไม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว ตอนนี้ทุกคนต่างทำเวลานะครับไม่มีเวลามาแกล้งกงแกล้งกันอะไรเลย เอาละฮะตีคู่มาแล้วเมื่อกี้เขาหยุดชะงักไปพักหนึ่งไม่รู้เพราะอะไร อันนี้เราขอจริงจังแป๊บหนึ่งนะฮะนี่มันใกล้แล้วใกล้จะจบซีรีส์นี้ได้แล้ว ฮึบโอเคสวยงาม นำริ้วเลย อย่าบอกนะว่ามันจะง่ายได้ขนาดนี้เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอในที่สุด ความฝัน4 part ของเรา ฮึบฮึบหลบท่าไหนดีวะเฮ้ยอย่าล่วงนะหมีน้อยทุกคนผมได้ที่หนึ่งแล้วครับไอ้ยัง ว้าย ได้ที่หนึ่งแล้วครับไอ้ ยัง ครับผม เป็นเสียงของความสิ้นหวังครับตะกี้ โอ้โห โอ้ ยังรอเลยอีกนิดเดียว ครับ อ้าวตายตา ถือว่า พัฒนามาไกลเฉียดไปเฉียดมาบ่อยๆ ไปพบกันในเกมครับรอบที่3มาจ้า สำหรับ รอบที่3ด่านที่1นะครับ มาอีกแล้วสไลเลอร์สไลลื่นสไลลื่น รอบที่แล้วเจอน้ำรอบนี้เจอหิมะ จะเข้าเส้นชัยได้ที่เท่าไหร่โอ้โหมันติดหนืดมากเลยครับผม ดีว่าเราไม่โดนลูกหิมะกันเนาะ ข้ามไปเลยข้ามเลยโน พุ่งสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นเฮ้ยเคอะลอยไปนู่นแล้วก็กลับมานี่ได้อีกอ้าวโอ้โหพุ่งแรงมาก30 วิ แต่ก็ยังไม่ได้ที่หนึ่งนะมีคนเข้าก่อนเฮ้ยชิบหายละเรากำลังจะตกแล้ว เหมือนเราจะลื่นตกแล้วนะ ไหน ดูเฮ้ยมีใคร คุณไข่สีเงินนี่เขาเข้าเส้นชัยแล้วมั้ง แต่มันลื่นออกมา เอ้ายังไม่เข้าเส้นชัยนะ มันกด แชทได้อย่างงี้ยังไม่เข้าเส้นชัยก็โดนดันเข้า <laughs> อุ้ยดูวัว วัวหรือยีราฟวะเนี่ยฮะ คอยาวๆบินแล้วล่อนแล้วมาแล้ว รู้จักโคบินไหม เซสซอรี่เต็มตัวเลยมันอ๋อ อันตรายใช่ไหมเขาแหลมไปมันรุนแรงต่อเด็ก <laughs> เอาจุกอะไรใส่เขาไว้ก็ไม่รู้ วัว โอ้โหเอ๋ยหมดสภาพวัวแล้วดูเข้าไปอีกแล้ว2 คนครับคนสุดท้ายผู้จะได้เข้าเส้นชัยไป นั่นแหละฮะวัวทองครับผม เดี๋ยวไปพบกับด่านต่อไปเลยจ้ะ มาจ้า รอบที่3ด่านที่2 Tornado Temple ตายแล้วแล้วผมไม่เคยเจอด่านนี้จริงๆนะเอ้ย เขาเบียดจังเลยอ่ะ คือยังไงอ่ะเราต้องไปตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆไปสุดๆเลยนะ ไม่รู้เลยว่ามันอะไรครับเนี่ยเอา เดี๋ยวนะ ตั้งใจดูนะ งงมากเลยเว้ยโอ้โหแล้วคือวิ่งย้อนสอนเนี่ยเอาทางลำบากลำบนแท้ ลำบากมากด่านนี้อะไรวะเนี่ย เอาโดดออกหน้าต่างเลยไม่รู้ประตูอยู่ทางไหนกูกลับมาถูกทางใช่ไหม นี่คือทางไปต่อใช่ไหมโอเค ป่าไผ่คิดถึงหมีแพนด้าตัวนั้นโอ้ยโดดไปหาหมี โดดลงไปหาหมี ฮึบ สายตาไม่ค่อยดี มองไม่ออกนะฮะว่าเราควรจะ ไปทางไหนดีท่าไหนดีเนี่ย น่าจะต้องโดดแทมโบลีนตรงกลางเนาะเอ้า คนกำลังจะเกิดอย่าเพิ่งคุมกำเนิดตอนนี้สิจ้า ไปครับแทมโบลีนตรงกลางฮึบสวย แล้วก็นั่งลงไป ฮึบไปไปโอเค โอเคไม่รู้อยู่ที่เท่าไหร่แต่น่าจะอยู่ท้ายๆอุ้ยเกือบไม่รอด โอเคโอเคแม่คนก็เบียดกันจังเลย อันนี้คือยังไง ไปเลย โอ้โหแล้วยังไปต่อได้โอ้โหลำบากแน่ชีวิต <laughs> มีบันไดตรงนี้เลยไปกูตกเลยดีกว่าเฮ้ยเราข้ามได้ไหม โอเคเราข้ามได้ครับผมแล้วเราจะ ยังไปได้อยู่นี่ยังไปได้อยู่ ทำไมด่านนี้ยาวไกลเหลือเกินอ๋อในที่สุดเส้นชัยโอ้โหนึกว่ามาไม่ทันแล้ว ยา โอ้ถ้าจะต้องรอนานเลยเหรอฮะด่านนี้ไม่เคยเจอเลยนะ เราจะดูใครดีเอ้าดูอัศวินก็ได้ หรือไม่ดูดีวะ <laughs> โอ้โห มีคนจะเข้าเส้นชัยครับตรงนู้น ไปดูดิ นี่คนเข้าเส้นชัยแล้วอีกน่าจะเข้าได้2คนป่ะ เอ๊ะไอคนนู้น ตกไป <laughs> เกือบเข้า มา ตกทางเดียวอะไรที่ผมเกือบตกไอ้บนบันไดอันนี้คือยังไงเฮ้ย มีสายลงข้างล่างด้วยเว้ยเฮ้ยเท่เว้ย ด่านนี้ แต่ผมงงกับนักดับเพลิงตรงนี้มากเลยเขา อ๋อทางไปต่ออยู่ทางนู้นคือเขาก็ สู้กับพลังลมอยู่ตรงนี้ <laughs> บินบิน เอาเลยคุณ <laughs> ไม่น่ารอดแล้วแล้วดู เขาไม่เปลี่ยนเส้นทางเลยนะเขาฝืนชะตาชีวิตมากโอเค เราไปดูคนอื่นก่อนแล้วกันให้เขาบินตรงนั้นไป ไม่น่าจะไม่พ้นละ เฮ้ย นี่อะไรโอ้ยยังเท่อ้าว <laughs> กำลังชมเลยจบแล้วละ โอเคครับก็มีคนเข้าครบ8คนแล้วนะครับเดี๋ยวไปพบกันในด่านสุดท้าย อีกแล้วครับผม พบกันรอบที่3กับด่านที่3คิดว่าชนะไม่ชนะผมก็พักแค่นี้ก็แล้วกันครับ หวังว่าจะชนะละกัน ความใฝ่ฝันของฉันเข้าที่1จะเป็นหมีสีทอง ให้พวกคุณได้ลองชิมเอ้ยอะไรครับนี่ <laughs> โอ้ยอุ้ยคนนู้นเร็วมาก คนนู้นเร็วมากอุ้ย พ้นขวาไปแล้วด้วย เอาแล้วครับ แต่อะไรจะเกิดขึ้นก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทำของเราให้ดีที่สุดอย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นครับผม หัวแตก ดังเด็กหนึ่งปุก ไปครับผม ฮึบถ้าเราขึ้นข้างบนได้เราจะ มันก็ดีหน่อยรู้สึกเร็วขึ้นมา เฮ้ยในที่สุดผมว่าผมต้องได้ที่หนึ่งแล้วแหละทุกคนครับ อาจจะจบซีรีส์นี้ไวหน่อยนะครับในที่สุดผมก็ ทำได้สักที แมีสีทองตัวนี้เก่งใจย่อยเว้ย เล่นมาเป็นร้อยเกม <laughs> เมื่อเข้าที่หนึ่งเกมแรก เฮโยฮิว มาครับ ยังดีใจไปไม่ได้ลืมไปว่าอุปสรรคมันมีเยอะนะดิ้นดิ้นดิ้นอีกแล้วเอาว่ะแต่รอบนี้ ทรงดูดีกว่ารอบที่ผ่านๆมานะครับฮึบเราหลบทางนี้ไม่พ้น จะได้ที่หนึ่งหรือไม่ อ้าวคุณหมีเข้าไปแล้วที่หนึ่งไปแล้วจบ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามหมีสุดหล่อตัวนี้ด้วยนะครับผม ในที่สุดเขาก็ได้ที่หนึ่งสักที ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจสำหรับคนใครที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวจริงๆแล้วมันมีอีกหลายโหมดนะฮะ เอาไว้จะมาเล่นให้ดูอย่างเนี้ยฮะผมไปลองเล่นพวก ในโหมดอีเวนต์มาเขาก็จะเปลี่ยนแบบทุกอาทิตย์เงี้ย แล้วก็จะมีของรางวัลให้ ถ้า มีโอกาสผมจะมาเล่นให้ คุณผู้ชมดูนะครับ ยังไงวันนี้ก็หมีสีทองตัวนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ